ใครที่กำลังมองหาตู้คีออสสำหรับการขายของ เรามาดูตู้นี้กันเลยค่ะ อันนี้คือผนังที่เราติดมา อันนี้คือการเปิดตู้ มีโช้ค เราสามารถเปิดได้ง่าย ๆ พร้อมขายได้เลย จะมีสองฝั่ง มีฝั่งนี้อีกหนึ่งด้าน เปิดง่ายๆเหมือนกันค่ะ เรามีเก้าอี้แถมให้ 4 ตัวนะคะ ภายในกว้างค่ะ สามารถวางซิงค์ล้างจาน ถังน้ำ แล้วก็อุปกรณ์อื่นๆได้สะดวกสบายค่ะ อันนี้คือเคาน์เตอร์นะคะ เคาน์เตอร์ภายในไว้สำหรับวางสินค้าหรือวางของที่เราใช้ เบรกเกอร์นะคะ จุดปล่อยไฟ อันนี้ตัวโช้คนะคะ ที่สำหรับการยึดประตูที่เราจะเปิดผนังด้านข้าง นี่คือผนังที่เราสามารถทำเมนูหรือป้ายเมนูติดในนี้ได้เลยว่าเรามีเมนูอะไรบ้างนี่นะคะ ตกแต่งภายในให้เรียบร้อย นี่คือการปิดนะคะ ล็อกสนิทกันโจร โจรไม่สามารถที่จะมางัดแงะของเราได้เลยค่ะ หากสนใจสินค้าสามารถติดต่อตามลิงก์ข้างล่างนี้ได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ